สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันใหม่นะครับ กับสมุนไพร พื้นบ้านนะครับ เป็นสมุนไพรที่ ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะครับ แต่พืชสมุนไพรชนิดนี้มีสรรพคุณมากมายครับ ก็จะเอามาลงไว้พอเป็นสังเขป เพื่อเป็นวิทยาทานก่อน เพียงเล็กน้อยนะครับ สำหรับสมุนไพรชนิดนี้ชื่อว่า ต้นเหงือกปลาหมอครับ ต้นเหงือกปลาหมอนี้เป็นสมุนไพร ชั้นเยี่ยมนะครับ ของแพทย์แผนไทยโบราณนะครับ ต้นเหงือกปลาหมอนี้มีสรรพคุณมากมายครับ สำหรับ ช่วยในการรักษาโรคนะครับ บำบัดโรคนะครับ ใบดอกนะครับ กิ่งก้านทั้งห้าของสมุนไพร ต้นเหงือกปลาหมอนี้นะครับ ให้นำมาต้มนะครับให้นำมาต้มรับประทานนะครับ เพื่อ ช่วยบำบัดโรค ทั้งหลาย นะครับ แก้ปวดหลังปวดเอวนะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ช่วยดูแลทางด้านสายตานะครับ หูนะครับ จะช่วยให้ หู นะครับ ดี จะช่วยให้สายตาดีนะครับ จะช่วยให้สมองดีนะครับ แล้วก็ลดการอักเสบของร่างกาย นะครับ ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ทั้งภายในและภายนอก รักษาโรคผิวหนังนะครับ รักษาโรคผิวหนัง รักษาโรคผิวหนัง วิธีการก็ให้นำทั้งห้านะครับของ ต้นเหงือกปลาหมอนะครับ มาต้มรับประทานทั้งสดหรือแห้งก็ได้นะครับ เพื่อจะรักษาโรคทั้งภายในและภายนอกนะครับ สารพัดโรคนะครับ รักษาโรคผิวหนังนะครับ รักษาโรคภายใน ต่างๆนะครับ อย่างเช่นปวด ข้อปวดกระดูกปวดเส้นปวดเอ็นปวดกล้ามเนื้อนะครับ ต้นเหงือกปลาหมอนี้ช่วยได้ครับ วิธีการ จาก การต้มแล้ว ก็ยังมีวิธีมีวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับ ตากให้แห้งแล้วก็บดเป็นผงให้ละเอียดนะครับ บดเป็นผงให้ละเอียด แล้วก็นำมาใส่แคปซูลแล้วรับประทานนะครับ รับประทาน ช่วย ต้านมะเร็งนะครับ รักษาโรคมะเร็งได้นะครับ สำหรับต้นเหงือกปลาหมอนะครับ รักษาต้น รักษาโรคมะเร็งนะครับต่างๆได้นะครับ เป็นพืชสมุนไพร ที่แพทย์แผนไทยโบราณได้ นำมาใช้กัน นะครับ รักษาโรคมะเร็งแล้วยัง เป็นยาอายุวัฒนะนำมาใช้เป็นยาอายุวัฒนะได้อย่างดีครับ วิธีการทำให้เป็นยาอายุวัฒนะก็ ให้บดละเอียดนะครับ ให้บดละเอียดก่อนนะครับ บดละเอียดก่อนแล้วก็นำไปปั้นเป็นลูกกลอนนะครับ ใช้น้ำผึ้ง เป็นกระสายนะครับ ผสมกับพริกไทยนะครับ พอสมควรนะครับ แล้วก็นำไปตากแดดนะครับ เป็นลูกกลอนนะครับ แล้วก็นำมารับประทานนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะได้อย่างดีครับ ช่วยบำรุงร่างกายนะครับบำบัดโรคภัยไข้เจ็บทั้งทั้งมวลนะครับ สำหรับ ต้นเหงือกปลาหมอครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ